ครั้งที่ 241
สั่งสมทีละน้อยละน้อยอย่างที่พวกเราก็ทราบมาแล้วว่าเหมือนอย่างหยาดน้ำฝนตกมาทีละหยาดหยาดมันก็เต็มเองเพราะนั้นก็ วิธีเนี่ยผมเลื่อมใสเพื่อว่าเราทำได้อยู่บ้านก็ทำได้อยู่ที่ไหนก็ทำได้เดินกลางถนนก็ทำได้เจริญวิปัสสนานั่งไปในรถมันไประยะทางไกลเราก็นั่งนึกขึ้นมาแล้วก็เจริญได้แต่ไอ้แบบเข้าห้องไม่มีทาง เนี่ยเพราะฉะนั้น จะผิดถูกประการใดก็ขอท่าน ทุกๆท่านเนี่ย พิจารณาเพื่อประโยชน์ของเราเองนะไม่ใช่ว่าถือคนนั้นอาจารย์คนนี้จะต้องเข้ากับอาจารย์ไม่เข้าเดี๋ยวอาจารย์จะโกรธไอ้นี่เป็นเรื่องของบ้านเมืองทางโลกไอ้เป็นพรรคเป็นพวกกันเนี่ยแต่ธรรมะนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น เนี่ยเท่าที่เรียนมานี่เนี่ยไม่ใช่ผมจะอวดรู้อย่างนี้ติดใจของตัวเองว่า เราเกิดมาป่านนี้อายุที่9แล้วผมจะถึง80หรือไม่ก็ไม่รู้ถ้าเกิดมันตายไปแล้วก็เราทำไง รู้ก็รู้เรียนก็เรียนเกิดในพุทธศาสนาแล้วเราไม่ได้เอาอะไรเลย เพราะนั้นก็เราก็ต้องเป็นตัวของเราเรียน อย่าไปเชื่ออาจารย์แม้แต่อาจารย์ตัวจริง ก็อย่าไปเชื่อ เรามาพิจารณาเห็นว่าเราเห็นด้วยค่อยเชื่อไม่ว่าใครทั้งนั้น ถ้าไม่เห็นด้วยอย่าไปเชื่อเราต้องเป็นตัวของเราเอง มันถึงจะปลอดภัย เอาละครับผมก็เรียนมาท่านี้ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดขออภัย
ผมวันนี้จะขอพูดว่าไอ้เรื่องการปฏิบัตินะฮะว่า ปกติครับถ้าหากว่าผมฟังแล้วผมพิจารณาแล้วผมว่าเข้าใจว่าสติเป็นยังไงและลึกเป็นไงนามรูปนั้นเป็นยังไง แล้วผมมาเจริญสติ ไม่ว่าเมื่อไหร่ถ้าผมมีสติระลึกรู้นามและรูปไม่ว่าขนาดเวลาทำงานหรือว่า เวลาไปไหนมาไหนนะฮะ ก็มีสติระลึกรู้นามและรูปตามปกติ และที่เกิดสติขึ้นมาจดจ้องอะไรเนี่ยก็รู้เหมือนกันครับว่ามันหนักใจลำบากใจถ้าหากว่าเป็นสติที่แท้จริงหมายความว่าระลึกรู้ในนามและรูปนะฮะก็รู้สึกเบา แต่ผมว่าถามเพื่อนหลายคน คนที่รู้จักกันนะเขาว่าต้องไปหาที่สงบมั่งอะไรมั่งผมบอกว่าถ้าหากว่า ในชีวิตคุณหาที่สงบไม่ได้นะแล้วคุณจะทำยังไงไอ้การปฏิบัติเนี่ย ก็ถ้าหากคุณไม่มีเวลาหานะ
เรื่องการเจริญสติปัฏฐานก็เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ใหญ่สำหรับท่านผู้ฟังที่เข้าใจถูกต้อง เพราะเหตุว่า ทุกท่านก็ทราบว่า เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยค่ะที่จะไม่จากโลกนี้ไปหรือว่าที่จะไม่ตายนั้นไม่มี ไม่ใช่สิ่งที่จะ เป็นไปได้เลย เพียงแต่ว่าจะช้าหรือเร็วแล้วก็จะไปสู่สถานที่ใดเท่านั้น เรื่องภพภูมิต่างๆพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงไว้มากทีเดียว ซึ่งบางท่านก็คิดว่า คงจะไม่เป็นประโยชน์เพราะว่าพูดถึงเรื่องของภูมิอื่นโลกอื่นที่ไม่ปรากฏ แต่พระธรรมทั้งหมดมีอุปการะเกื้อกูลอย่างยิ่งแก่พุทธบริษัท เพื่อท่านจะได้เป็นผู้ที่ไม่ประมาทและก็เจริญกุศลยิ่งขึ้น หลายท่านก็คงจะบอกว่าท่านไม่เห็นนรกท่านไม่เห็นสวรรค์ แต่ท่านจะตอบได้ไหมคะว่าเวลาที่ท่านสิ้นชีวิตลงแล้วเนี่ยจะไปไหน ท่านจะปฏิสนธิหรือว่าเกิดที่ไหน เพราะเหตุว่าโลกนี้ก็เป็นที่เกิดซึ่งเป็นผลของกุศลกรรมแต่ว่าตลอดชีวิตมานี้และก็รวมทั้งในอดีตอนันตรชาติด้วยไม่ใช่มีแต่เฉพาะกุศลกรรม อกุศลกรรมก็มีเป็นปัจจัยที่จะให้ปฏิสนธิรับผลของอกุศลกรรมนั้นตามควรแก่ อกุศลกรรมนั้นๆทีเดียว ในคราวก่อนนะคะก็ได้พูดถึงอังคุตรนิกายทัศกนิบาตชานุสโสนิสูตร ซึ่งพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดง เรื่องของการอุทิศส่วนกุศลกับชานุสโสนิพราหมณ์ว่า บุคคลใดอยู่ในฐานะที่จะได้รับอุทิศส่วนกุศลและบุคคลใดไม่อยู่ในฐานะที่จะได้รับอุทิศส่วนกุศล สำหรับผู้ที่กระทำทุจริตกรรมและก็เกิดในนรก เป็นเดรัจฉาน ไม่สามารถที่จะได้รับอุทิศส่วนกุศล จากญาติหรือมิตรสหายที่ทำบุญและก็อุทิศส่วนกุศลไปให้เลย เพราะเหตุว่าในนรกก็เป็นที่ที่ รับผลของกรรมด้วยการทนทุกข์ทรมานสาหัสจริงๆทุกข์ทรมานทั้งหมดในโลกนี้ก็ปรากฏ ไฟ น้ำ ที่เป็นทุกข์ทรมานอย่างยิ่งด้วยประการต่างๆแต่ว่าชั่วเวลาที่ไม่นานเลย นี่ก็เป็นผลของเศษกรรมที่ติดตามมาให้ผลเมื่อปฏิสนธิเป็นมนุษย์แล้ว ก็ยังมีโอกาสได้รับ ผลของอกุศลกรรมที่ได้กระทำแล้ว จากไฟบ้างจากน้ำบ้างจากอันตรายต่างๆบ้าง แต่ถ้ากรรมนั้นไม่ได้ให้ผลปฏิสนธิเป็นมนุษย์ หรือว่าเป็นเทพ แต่ว่าให้ผลปฏิสนธิ ในอบายภูมิ เป็นบุคคลในนรกแล้วไม่มีโอกาสที่จะได้อนุโมทนารับผล ของการอุทิศส่วนกุศลของบรรดาญาติมิตรสหายเลย ถ้าท่านยังไม่บรรลุคุณธรรมเป็นพระอริยะบุคคล มีโอกาสที่จะเกิดในอบายภูมิ โลภะมูลจิต โทสะมูลจิต โมหะมูลจิต ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ วันหนึ่งวันหนึ่งก็ไม่ทราบว่ามากมายเท่าไหร่ และนี่จะไม่เป็นเชื้อที่จะนำไปสู่อบายภูมิหรือคะ ถ้าอกุศลจิตนั้นมีกำลังทำให้กระทำทุจริตกรรม ก็ย่อมจะเป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ การฆ่าสัตว์ เคยฆ่าบ้างไหม ยุงสักตัวมดสักตัวอะไรก็ไม่เคยเหรอคะ ในอดีตซึ่งยังไม่ได้ศึกษาธรรมะ รวมไปถึงในชาติก่อนๆ ซึ่งก็ไม่ทราบว่าได้กระทำ อกุศลกรรมทุจริตกรรมมาแล้วมากน้อยเท่าไหร่ และถ้ายังไม่บรรลุคุณธรรมเป็นพระอริยะบุคคลแล้วล่ะก็ ถ้ากรรมที่เป็นอกุศลให้ผลทำให้ปฏิสนธิในนรก ท่านก็จะหมดโอกาสที่จะเจริญปัญญาจนกระทั่งสามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ เพราะฉะนั้นการที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเรื่องภพภูมิอื่น แม้ว่าท่านจะไม่เห็นด้วยตาของท่านในขณะนี้ แต่ว่า เมื่อกรรมซึ่งเป็นปัจจัยมีอยู่ก็ย่อมจะทำให้ปฏิสนธิในภพภูมิต่างๆได้ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ในการทรงแสดงเรื่องของอบายภูมิ เช่น นรก เปรต เป็นต้นนั้น ก็เพื่อที่จะให้ทุกท่านเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในการเจริญกุศล ในการเจริญสติปัฏฐาน เพื่อที่จะได้รู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริง พ้นจากการที่จะต้องเกิดในอบายภูมิ เกิดมาแล้วเนี่ยค่ะ ต้องตาย แต่ก็ยังไม่ค่อยจะสลด เพราะเหตุว่าการที่จะสลดจริงๆ ยาก การสลดก็จะเกิดขึ้นเพียงนิดเดียว แล้วก็การไม่สลดก็จะท่วมทับ ทั้งทางตาหู จมูกลิ้นกายใจ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะขอกล่าวถึง เรื่องของนรก ซึ่งเป็นภูมิที่ไม่สามารถรับอุทิศส่วนกุศล เพราะเหตุว่าขณะนี้กำลังพูดถึงเรื่องของ ปัตติทาน การอุทิศส่วนกุศลให้บุคคลอื่น อนุโมทนา และปัตตานุโมทนา ซึ่งเป็นปกติในชีวิตประจำวัน เป็นชีวิตจริงๆ ชีวิตในโลกนี้ก็จริง สิ้นชีวิตแล้วมีปัจจัยที่จะให้ปฏิสนธิ ก็จะต้องปฏิสนธิอีกจริงๆ เพียงแต่ว่าจะอยู่ที่ภพไหนภูมิไหนเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่พูดถึงนรก ก็เพื่อไม่ให้ท่านผู้ฟังเป็นผู้ที่ประมาท และก็เป็นการที่จะทำให้ท่านเจริญกุศล เจริญสติปัฏฐาน ข้อความในขุททกนิกาย จุลนิเทศ ขัคควิสานะสุตตนิเทศ ข้อ670 มีข้อความว่า ความรักมีสองอย่าง คือความรักด้วยอำนาจตัณหาหนึ่ง ความรักด้วยอำนาจทิฏฐิหนึ่ง นี้ชื่อว่าความรักด้วยอำนาจตัณหา นี้ชื่อว่าความรักด้วยอำนาจทิฏฐิ โลภะมูลจิต ไม่น้อยเลย ในวันหนึ่งวันหนึ่ง แล้วก็มีสองอย่าง คือด้วยอำนาจตัณหา ด้วยอำนาจความพอใจ ในสังขาร ในวัตถุ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่น่ายินดีที่น่าปรารถนา นั้นอย่างหนึ่ง และก็ความรักด้วยอำนาจทิฏฐิ ความเห็นผิด เพิ่มขึ้นมาอีก ไม่รู้สภาพธรรมะตามคลองของสภาพธรรมะนั้นๆ ตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริง เห็นผิดไป เห็นคลาดเคลื่อนไป รวมทั้งข้อปฏิบัติผิด และก็ยึดถือในความเห็นผิดนั้นด้วย นั่นเป็นความรักด้วยอำนาจทิฏฐิ และก็โลภะมูลจิต ความยินดีความชอบความรักทั้งหมดนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ดี ถ้ามีมากสะสมมากเป็นเหตุให้เกิดทุจริตกรรม ซึ่งจะให้ผลปฏิสนธิในอบายภูมิ ที่จะให้ไปสู่อบายภูมินั้นไม่ใช่กุศล แต่ว่าเป็นอกุศล และอกุศลอะไรที่จะมีเยื่อใยลึกซึ้งยิ่งกว่า ความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ในสัตว์ ในสังขาร ซึ่งมีเป็นประจำอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่ได้ทราบมูลเหตุสมุทัยของอกุศลธรรมทั้งหมด ก็จะเป็นการดีที่จะทำให้ รู้ว่าเป็นสิ่งที่จะต้องละ ข้อความต่อไปมีว่า คำว่าทุกข์นี้ย่อมปรากฏ ความว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ ประพฤติทุจริตด้วยกาย ประพฤติทุจริตด้วยวาจา ประพฤติทุจริตด้วยใจ ฆ่าสัตว์บ้าง ถือเอาทรัพย์ที่เขาไม่ได้ให้บ้าง ตัดที่ต่อบ้าง ปล้นหลายเรือนบ้าง ทำการปล้นเฉพาะเรือนหลังเดียวบ้าง ดักตีชิงในทางเปลี่ยวบ้าง คบชู้ภรรยาของผู้อื่นบ้าง พูดเท็จบ้าง พวกราชบุรุษจับบุคคลผู้นั้นได้ และทูลแด่พระราชาว่า ขอเดชะ ผู้นี้เป็นโจรประพฤติชั่ว ขอพระองค์ทรงลงอาชญาตามพระประสงค์แก่ผู้นี้ พระราชาก็ทรงบริภาษผู้นั้น ผู้นั้นย่อมเสวยทุกขโทมนัสแม้เพราะเหตุแห่งบริภาษ ทุกขโทมนัสอันน่ากลัวนี้เกิดเพราะอะไร เกิดเพราะเหตุแห่งความรัก เพราะเหตุแห่งความยินดี เพราะเหตุแห่งความกำหนัด และเพราะเหตุแห่งความกำหนัดด้วยอำนาจความยินดีของผู้นั้น พระราชายังไม่พอพระทัยแม้ด้วยอาชญาเท่านั้น ยังรับสั่งให้จองจำผู้นั้นด้วยการตอกขือบ้าง ด้วยการผูกด้วยเชือกบ้าง ด้วยการจำด้วยโซ่บ้าง ด้วยการผูกด้วยเถาวัลย์บ้าง ด้วยการกักไว้ในที่ล้อมบ้าง ด้วยการกักไว้ในบ้านบ้าง ด้วยการกักไว้ในนิคมบ้าง ด้วยการกักไว้ในนครบ้าง ด้วยการกักไว้ในแว่นแคว้นบ้าง ด้วยการกักไว้ในชนบทบ้าง ทรงทำให้อยู่ในถ้อยคำเป็นที่สุด คือทรงสั่งบังคับเป็นที่สุดว่า เจ้าจะออกไปจากที่นี้ไม่ได้ ผู้นั้นย่อมเสวยทุกขโทมนัสแม้เพราะเหตุแห่งพันธนาการ ทุกขโทมนัสน่ากลัวนี้เกิดเพราะอะไร เกิดเพราะเหตุแห่งความรัก เพราะเหตุแห่งความยินดี เพราะเหตุแห่งความกำหนัด และเพราะเหตุแห่งความกำหนัดด้วยอำนาจความยินดีของผู้นั้น พระราชายังไม่พอพระทัยด้วยอาชญาเท่านั้น ยังรับสั่งให้ริบทรัพย์ของผู้นั้น100บ้าง 1,000บ้าง ผู้นั้นย่อมเสวยทุกขเวทนา แม้เพราะเหตุแห่งความเสื่อมจากทรัพย์ ทุกขโทมนัสอันน่ากลัวนี้เกิดเพราะอะไร เกิดเพราะเหตุแห่งความรัก เพราะเหตุแห่งความยินดี เพราะเหตุแห่งความกำหนัด และเพราะเหตุแห่งความกำหนัดด้วยอำนาจความยินดีของผู้นั้น นี่เป็นเรื่องจริง ชีวิตปกติประจำวันขอให้เห็นอำนาจของอกุศลที่ทำให้เกิดทุจริตกรรม แล้วก็ได้รับผลเพราะความติดข้องในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะที่ทำให้เกิดทุจริตกรรมนั้นๆ เพราะฉะนั้นก็ได้รับโทษมากน้อยตามควรแก่กรรมนั้น พระราชายังไม่พอพระทัยแม้ด้วยอาชญาเท่านั้น ยังรับสั่งให้ทำกรรมกรต่างๆ คือการลงโทษแก่ผู้นั้น คือให้เฆี่ยนด้วยแส้บ้าง ให้เฆี่ยนด้วยหวายบ้าง ให้ตอกคาบ้าง ตัดมือบ้าง ตัดเท้าบ้าง ตัดทั้งมือทั้งเท้าบ้าง ตัดใบหูบ้าง ตัดจมูกบ้าง ตัดทั้งใบหูทั้งจมูกบ้าง ทำให้เป็นผู้มีหม้อข้าวเดือดบนศีรษะบ้าง ให้ถลกหนังศีรษะโล้นมีสีขาวเหมือนสังบ้างให้มีหน้าเหมือนหน้าราหูบ้าง ทำให้มีไฟลุกที่มือบ้าง ให้ถลกหนังแล้วผูกเชือกฉุดไปบ้าง ให้ถลกหนังเป็นริ้วเหมือนนุ่งผ้าคากรองบ้าง ทำให้มีห่วงเหล็กที่ศอกและเข่าและใส่ล้าวเหล็กตรึงไว้บ้าง ให้เอาเบ็ดเกี่ยวติดที่เนื้อปากบ้าง ให้เอาพระถากตัวให้ตกไปเท่ากหาปณะบ้าง ให้เอาพระถากตัวแล้วทาด้วยน้ำแสบบ้าง ให้นอนลงแล้วตรึงหลาวเหล็กไว้ในช่องหูบ้าง ให้ถลกหนังแล้วทุบกระดูกพันไว้เหมือนดังใบไม้บ้าง รดตัวด้วยน้ำมันอันร้อนบ้าง ให้สุนัขกัดกินเนื้อที่ตัวบ้าง เอาหลาวเสียบเป็นไว้บ้าง แล้วย่อมตัดศีรษะด้วยดาบ ผู้นั้นย่อมเสวยทุกขโทมนัสแม้เพราะเหตุแห่งกรรมกร ทุกขโทมนัสอันน่ากลัวนี้เกิดเพราะอะไร เกิดเพราะเหตุแห่งความรักเพราะเหตุแห่งความยินดีเพราะเหตุแห่งความกำหนัดและเพราะเหตุแห่งความกำหนัดด้วยอำนาจความยินดีของผู้นั้น พระราชาเป็นใหญ่ในการลงอาชญาทั้งสี่อย่างนี้ การทรมานอย่างนี้จะมีได้ไหมคะ มีได้ค่ะ แล้วแต่กรรม ถ้าเป็นกรรมของท่านผู้ใดก็อาจจะประสบอย่างนี้ก็ได้ ที่แสดงให้เห็นว่าน่ากลัวน่าหวาดเสียวในมนุษย์โลก ถ้าเทียบกับนรกยังน้อย ในนรกนั้นจะรุนแรงร้ายแรงยิ่งกว่านี้สักเท่าไหร่ ผู้นั้นเมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมของตน พวกนายนิรยบาลย่อมให้ทำกรรมกรซึ่งมีเครื่องจำ5ประการกษัตริย์นั้นคือ ให้ตรึงหลาวเหล็กแดงที่มือสองข้าง ที่เท้าสองข้าง ที่ท่ามกลางอก สัตว์นั้นเสวยทุกขเวทนาอันกล้าแสบเผ็ดร้อนในนรกนั้น แต่ยังไม่ทำกาลกิริยา ตลอดเวลาที่บาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ทุกขโทมนัสอันน่ากลัวนี้เกิดเพราะอะไร เกิดเพราะเหตุแห่งความรักเพราะเหตุแห่งความยินดีเพราะเหตุแห่งความกำหนัดและเพราะเหตุแห่งความกำหนัดด้วยอำนาจความยินดีของผู้นั้น พวกนายนิรยบาลให้สัตว์นั้นนอนลงแล้วเอาผึ่งถาก และจับเอาเท้าขึ้นเอาศีรษะลงแล้วเอาพระถาก แล้วให้เทียมสัตว์นั้นเข้าที่รถแล้วให้วิ่งไปบ้างวิ่งกลับไปบ้าง บนแผ่นดินที่ไฟติดโชนมีเปลวลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงบ้าง ต้อนให้ขึ้นภูเขาถ่านเพลิงใหญ่ ไฟติดโชนมีเปลวลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงบ้าง ให้กลับลงมาบ้างและจับสัตว์นั้นเอาเท้าขึ้นเอาศีรษะลงแล้วเหวี่ยงไปในหม้อเหล็กแดงอันไฟติดโชนมีเปลวลุกรุ่งโรจน์โชติช่วง สัตว์นั้นย่อมเดือดพล่านอยู่ในหม้อเหล็กแดง เหมือนฟองน้ำข้าวที่กำลังเดือด สัตว์นั้นเมื่อเดือดร้อนพล่านอยู่ในหม้อเหล็กแดงเหมือนฟองน้ำข้าวที่กำลังเดือด ไปข้างบนคราวหนึ่งบ้างไปข้างล่างคราวหนึ่งบ้าง หมุนขวางไปคราวหนึ่งบ้าง สัตว์นั้นเสวยทุกขเวทนาอันกล้าแสบเผ็ดร้อนอยู่ในหม้อเหล็กแดงนั้น แต่ก็ยังไม่ทำกาลกิริยา ตลอดเวลาที่บาปกรรมนั้นยังไม่สิ้น ทุกขโทมนัสอันน่ากลัวนี้เกิดเพราะอะไร เกิดเพราะเหตุแห่งความรักเพราะเหตุแห่งความยินดีเพราะเหตุแห่งความกำหนัดและเพราะเหตุแห่งความกำหนัดด้วยอำนาจความยินดีของผู้นั้น พวกนายนิรยาบาลเหวี่ยงสัตว์นั้นลงในนรก ก็แหละนรกนั้นเป็นมหานรก คิดว่ามีจริงไหมคะนี่ ไม่เห็น จะเห็นอะไรนะคะเวลาจุติแล้ว จะเห็นนรกหรือว่าจะเห็นสวรรค์หรือจะเห็นโลกมนุษย์นี้อีก เรื่องของความทุกข์ทรมาน ที่ท่านผู้ฟังก็จะเห็นการสิ้นชีวิตลงในขณะที่ไฟไหม้หรือว่ามีอุบัติเหตุก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เป็นความทุกข์แสนสาหัส เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผลของกรรมที่จะต้องได้รับผลอย่างนั้น เวลานี้ไม่เห็นแต่ว่าเวลาประสบเข้าจะลำบากสักแค่ไหนจะเป็นทุกข์สักเท่าไหร่ ข้อความต่อไปเรื่องมหานรกมีข้อความว่า สี่เหลี่ยมมีสี่ประตูอันบาปกรรมจัดแบ่งออกเป็นส่วนๆมีกำแพงเหล็กกั้นไว้เป็นที่สุดปิดครอบด้วยแผ่นเหล็ก มีพื้นล้วนเป็นเหล็กไฟลุกโพลงอยู่ เวลานี้ห้องสี่เหลี่ยมนี่ก็มีหลายแห่งที่เป็นห้องเหล็กเพียงแต่ว่าไฟยังไม่ลุกเท่านั้นเองแต่ถ้าไฟลุกที่ห้องเหล็ก แผ่ไปร้อยโยชน์โดยรอบตั้งอยู่ทุกสมัย นรกใหญ่ร้อนจัดมีเปลวไฟรุ่งโรจน์ยากที่จะเข้าใกล้หน้าขนลุกน่ากลัวมีภัยเฉพาะหน้ามีแต่ทุกข์ กองเปลวไฟตั้งขึ้นแต่ฝาด้านหน้า เผาเหล่าสัตว์ที่มีกรรมลามกผ่านไปจนจดฝาด้านหลัง กองเปลวไฟตั้งขึ้นแต่ฝาด้านหลัง เผาเหล่าสัตว์ที่มีกรรมลามกผ่านไปจนจดฝาด้านหน้า กองเปลวไฟตั้งขึ้นแต่ฝาด้านใต้ เผาเหล่าสัตว์ที่มีกรรมลามกผ่านไปจนจดฝาด้านเหนือ กองเปลวไฟตั้งขึ้นแต่ฝาด้านเหนือเผาเหล่าสัตว์ที่มีกรรมลามกผ่านไปจนจดฝาด้านใต้ กองเปลวไฟตั้งขึ้นแต่ฝาด้านล่างน่ากลัวเผาเหล่าสัตว์ที่มีกรรมลามกผ่านไปจนจดฝาปิด กองเปลวไฟตั้งขึ้นแต่ฝาปิดน่ากลัวเผาเหล่าสัตว์ที่มีกรรมลามกผ่านไปจนจดด้านพื้นล่าง แผ่นเหล็กที่ไฟติดทั่วแดงโชนไฟโพลงฉันใด อเวจีนรกข้างล่างก็ปรากฏแก่สัตว์ที่เห็นอยู่ในข้างบนฉันนั้น เหล่าสัตว์ในอเวจีนรกนั้นชั่วช้ามากทำกรรมชั่วมากมีแต่กรรมลามกอย่างเดียว ถูกไฟไหม้อยู่แต่ไม่ตาย กายของเหล่าสัตว์ที่อยู่ในนรกนั้นเสมอด้วยไฟ เชิญดูความมั่นคงของกรรมทั้งหลายเถิดไม่มีเท่าแม้แต่เขม่าก็ไม่มี เหล่าสัตว์วิ่งไปทางประตูด้านหน้าที่เปิดอยู่ กลับจากประตูด้านหน้าวิ่งมาทางประตูด้านหลัง วิ่งไปทางประตูด้านเหนือกลับจากประตูด้านเหนือวิ่งมาทางประตูด้านใต้ แม้จะวิ่งไปทิศใดๆประตูทิศนั้นๆก็ปิดเอง สัตว์เหล่านั้นหวังจะออกไปแสวงหาทางที่จะพ้นไป แต่ก็ออกจากนรกนั้นไปไม่ได้เพราะกรรมเป็นปัจจัย ด้วยว่ากรรมอันลามกสัตว์เหล่านั้นทำไว้มากยังไม่ได้ให้ผลหมดดังนี้ ทุกขโทมนัสอันน่ากลัวนี้เกิดเพราะอะไร เกิดเพราะเหตุแห่งความรักเพราะเหตุแห่งความยินดีเพราะเหตุแห่งความกำหนัดและเพราะเหตุแห่งความกำหนัดด้วยอำนาจความยินดีของสัตว์นั้น ทุกอันมีในนรกก็ดี ทุกอันมีในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานก็ดี ทุกอันมีในเปรตวิสัยก็ดี ทุกอันมีในมนุษย์ก็ดีเกิดแล้วเกิดพร้อมแล้วบังเกิดแล้วบังเกิดเฉพาะแล้วปรากฏแล้วเพราะอะไร ทุกเหล่านั้นย่อมมีย่อมเป็นย่อมเกิดเกิดพร้อมบังเกิดบังเกิดเฉพาะย่อมปรากฏเพราะเหตุแห่งความรัก